สวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะที่ติดตาม มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel ในคลิปนี้ก็ตามสัญญาที่บอกในคลิปที่แล้วนี่แหละว่าจะบอกการคำนวณรายวันมาฝาก แต่เผอิญว่าคลิปมันยาวไป มายเลิฟ เจ เจ ก็เลยตัดมาใส่ในคลิปนี้แล้วกันคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆเนาะนะคะก่อนที่ จะเข้านอนกันเนาะนะคะ เมืองไทยก็คงตื่นกันแล้วล่ะค่ะแต่ว่า มายเลิฟ เจ ก็ดึกแล้วจะเข้านอนแล้วเนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสำหรับ วันนี้ฮานอยปกติก็เข้านะคะ แต่สามตัวแล้วก็สองตัวเนาะแต่ว่า มายเลิฟ เจ ไปเน้นให้ผิดตัวนะคะก็เข้าตัวรองไปเนาะ นะคะเดี๋ยวเรามาดูลาวสตาร์นะคะลาวสตาร์วันนี้ก็เข้าเจ็ดหกนะคะพรุ่งนี้ลาวสตาร์นะคะ ก่อนจะไปฟังนะคะ มาฟังคำเตือนก่อนแล้วกันเนาะไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนั่นแหละค่ะสนับสนุนสลากกินแบ่งของประเทศนั้นๆนะคะให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางสูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุดเสมอควรพิจารณาให้มากๆก่อนการลงทุนทุกครั้งนะคะ มายเลิฟ เจ ไม่สามารถรู้อนาคตได้นะคะว่าจะมาตัวไหนอย่าไปขายทีขายทางขายไฮขายหน้ามาเด้อพี่น้องเป็นการคำนวณคิดค้นจากสูตรนะคะแล้วก็เอามาฝากเป็นแนวทางซื่อๆเนาะ นะคะ ไม่อนุญาตให้วางลิงก์ใดๆใต้คลิปนะคะ ก็ฝากเห็นอกเห็นใจกันด้วยแล้วกันเนาะนะคะ มายเลิฟ เจ จะไม่เปิดนะคะจะพูดแล้วก็ให้ทุกคนจดเอาแล้วกันเนาะ ลาวสตาร์พรุ่งนี้นะคะเด่นสองศูนย์นะคะจับคู่ให้สองศูนย์ สองเจ็ด เจ็ดศูนย์นะคะ สามสี่ สามหนึ่ง สี่หนึ่ง สามตัวนะคะเจ็ดสองศูนย์ สามสองเจ็ด สี่ศูนย์เจ็ด หนึ่งสามสี่ สองสามหนึ่งแล้วก็ศูนย์สี่หนึ่งนะคะสี่ตัว สี่เจ็ดสองศูนย์ สองหนึ่งสามสี่ สามสี่ศูนย์เจ็ดนะคะ ก็คือลาวสตาร์เนาะ ส่วนมาเลวันนี้ไปเน้นให้ก็เข้านะคะก็คือหนึ่งแปดเนาะแต่ว่า ในสูตรเขา สาม สามตัวเป็น อะไรนะเป็นสี่หนึ่งแปดเนาะแล้วก็สี่แปดในสูตรมีทั้งสี่แปดนะคะทั้ง หนึ่งสี่แปดเนาะแต่ว่าจับได้แค่หนึ่งแปดนะคะ มาดูพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้เด่นแปดหกนะคะสองตัวแปดหก แปดสอง หกสอง ห้าสี่ ห้าหนึ่ง สี่หนึ่งนะคะสามตัวสองแปดหก ห้าแปดสอง สี่หกสอง ห้าเอ้ยไม่ หนึ่งห้าสี่ค่ะแปดห้าหนึ่ง หกสี่หนึ่ง ข้ามตัวไปตัวหนึ่งเนาะ <laughs> นะคะเดี๋ยวเรามาต่อกันนะคะสี่ตัวสอง สี่สองแปดหก แปดหนึ่งห้าสี่ ห้าสี่หกสองเด่นแปดหกนั่นแหละค่ะ ขนาดดูนะเกียสายตามัน ตามันหน่อยพี่น้องเอ้ยเนาะตามันบ่ได้ใหญ่ <laughs> เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ฮานอยเฉพาะกิจนะคะฮานอยเฉพาะกิจเด่นแปดห้านะคะสองตัวแปดห้า แปดสี่ ห้าสี่ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หกเจ็ดนะคะสามตัว สี่แปดห้า หนึ่งแปดสี่ หกห้าสี่ เจ็ดหนึ่งหก แปดหนึ่งเจ็ด ห้าหกเจ็ดนะคะสี่ตัว หกสี่แปดห้า แปดเจ็ดหนึ่งหก แล้วก็หนึ่งหกห้าสี่นะคะ ฮานอย พิเศษนะคะเด่นศูนย์เก้า ไม่ทันก็หยุดเอาแล้วก็จดเอานะคะทุกคนเนาะ สองตัวศูนย์เก้า ศูนย์ห้า เก้าห้า สี่หก สี่สอง หกสอง สามตัวนะคะห้าศูนย์เก้า สี่ศูนย์ห้า หกเก้าห้า สองสี่หก ศูนย์สี่สอง แล้วก็เก้าหกสองนะคะทุกคนสี่ตัว สี่ห้าศูนย์เก้า ศูนย์สองหกสี่ นี่ศูนย์สองสี่หกค่ะทุกคน ห้าหก เก้าห้านะคะนี่ก็เด่นศูนย์เก้าเนาะ มาต่อที่ฮานอยปกตินะคะ เด่นสองสามนะคะจับสองตัวให้สองสาม สองเก้า สามเก้า ห้าเจ็ด ห้าสี่ เจ็ดสี่ จะอ่านผิดอ่านถูกอยู่เรื่อยเลย เก้าสองสามนะคะและก็ห้าสองเก้า เจ็ดสามเก้า สี่ห้าเจ็ด สองห้าสี่ สามเจ็ดสี่นะคะสี่ตัวเจ็ดเก้าสองสาม สองสี่ห้าเจ็ดแล้วก็ สี่เจ็ดสามเก้านะคะเด่นก็คือสองสามนะคะเนาะ ไม่แล้วเจอ่านผิดอ่านถูกก็ต้องขอโทษขออภัยก็จดเอาแล้วก็ stop ฟังเอานะคะทุกคนเนาะฮานอย วี ไอ พี นะคะ เด่นแปดห้า สองตัวก็จะเป็น แปดห้า แปดเก้า ห้าเก้า สองหก สองสาม หกสามแล้วก็ สามตัวเก้าแปดห้านะคะสองแปดเก้า หกห้าเก้า สามสองหก แปดสองสาม ห้าหกสามนะคะ สี่ตัว สองเก้าแปดห้า แปดสามสองหก สามหกห้าเก้าเด่นก็คือแปดห้าก็ครบแล้วนะคะก็ขอให้ทุกคนนะคะใช้วิจารณญาณของตัวเองรับชมรับฟังให้มากๆเนาะหมายเลิฟเจเจไม่สามารถรู้อนาคตไม่มีญาณวิเศษใดๆที่จะรู้ว่าสิ่งที่เราคำนวณไปตัวเลขเนี่ย มันจะมาตัวไหนนะคะ ให้ใช้วิจารณญาณของตัวเองแล้วก็ ดูกำลังของตัวเองเป็นหลักนะคะเดี๋ยวเรามาเจอมาเจอกันพรุ่งนี้นะคะวันนี้ก็ขอให้ นอนหลับฝันดีนะคะที่เมืองใช้ที่เมืองไทยตื่นเช้ากันแล้วเนาะนะคะก็ เช้าวันใหม่ก็ให้มีแต่ความสดใส มีความสุขสุขภาพพลานามัยแข็งแรงแข็งแรงกันทุกคนนะคะก็ขอให้โชคลาภเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บเป็นเศรษฐีกันทุกๆคนนะคะเจอกันพรุ่งนี้ค่ะคลิปนี้ราตรีสวัสดิ์ค่ะ